อยากจะบอกกับคุณผู้ชมว่าเดินผ่านอย่าทักเพราะรักคนง่าย
โอ้โห
เออ
เจ็บมากป้ายแถวนี้
<laughs> เออ อันใช่อันนี้เหรอพี่ที่พี่เอาเทียนปากแล้วมันแล่นไปอะนะอันนี้เหรอ
ถ้าเกิดได้ลำนี้พี่ว่าเพื่อนๆต้องต้องแบบต้องต้องยกให้เป็นหัวหน้าห้องเลยล่ะครับลำเนี้ย
พี่พี่ก็เคยเรียนมานะอันนี้เขาเรียกว่าเรือสำเภา
ครับ อ๋อ
ใช่ปะแต่ของพี่มันคือเรือสังกะสีมันค่อนข้างจะแตกต่างกันมากใช่
ไม่รู้เหมือนกัน คนละอย่างกันเหรอแต่พี่ว่านี่เท่กว่าเรือสังกะสี
แล้วพี่จะซื้อไหมล่ะ
อยากได้แต่มีตังค์แค่สองร้อย
เก้าพันแปดขอเถอะ
ต่อให้ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้จริงๆเอาอันนี้ไปไหม กระบี่ไร้เทียมทาน
โอ้โห
มันเล่นยังไงอ่ะ เฮ้ยพี่ดีนะ เอาไว้เวลาเราเล่นมุกแล้วพี่ไม่ขำก็จะกดอันนี้
อืม
ดีไหม
ได้เดี๋ยวพี่ถือนี้ให้
เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่อ่ะ โอ้นี่เราจะเล่นทุกอย่างเลยเหรอ
นั่นน่ะสิ ตกลงเราไม่ซื้อไม่ดูอะไรเก่าๆแล้วเหรอ
คือพี่ก็อยากจะบอกว่าเวลาแบบเวลาช่วงนี้มันเครียดนะไม่ว่าจะการมงการเมืองโอ้ยน้ำท่วมผ่านมา
ครับ
บางคนยังเครียดอยู่เราต้องใช้แบบว่าเอาอารมณ์เด็ก เกิดขึ้นมานิดนึงนะมันจะได้ย้อนกลับไปเวลาตอนเราเด็กๆเราไม่ค่อยเครียดเลยนะ
เพราะฉะนั้นเราควรซื้ออันนี้ไปเล่นกัน
นิดนึง เออซื้อ
จะได้ไม่เครียด
ซื้อซื้อให้หน่อยสิ
เท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้ยพี่เขาใจดีอ่ะเป็นคนดีอ่ะ
เออ คุณป้าครับผม อ๋อยี่ห้า ยี่ห้าบาทใช่ไหมครับ
ยี่โอ้ยยี่ห้าบาท ยี่สิบได้ไหมคะ ยี่สิบได้ไหมคุณแม่ ยี่สิบได้ไหมคะ ยี่สิบได้ไหมคะ เอ้ยซื้ออะไรอีกล่ะ
โอเคยี่ห้าบาทนะครับ
ยี่ห้าก็ได้ค่ะหนูไม่ชอบต่อ
อื้อหือ
เฮ้ยพี่ ร้านตัดผมค่ะคุณผู้ชมร้านตัดผมโบราณเฮ้ยเขาเปิดอยู่เปล่าพี่เฮ้ยลองเข้าไปดูดิ
ว้าว น่าจะเปิดนะฮะ
โอ้โหไม่ได้เห็นนานมากอะ โอ้ยดีใจอะ คุณผู้ชมคะ นี่คือ นานมากแล้วจริงๆค่ะคุณผู้ชมสุดยอดสุดยอด พี่ทีทันไหมทันตัดผมแบบนี้ไหม
ทันครับทันทัน
ทันนั่นไง นั่นไงโอ้
อันนี้จริงๆสมัยก่อนตอนประถมอ่ะพี่ชอบมาตัดร้านนี้แหละ
หรอพี่ทีลองไหมเดี๋ยวเปรี้ยวตัดให้เฮ้ยพี่เมื่อก่อนแม่เปรี้ยวช่างเสริมสวยจริงๆตัดผมด้วยเนี่ยมีแบบนี้เลยแล้วเปรี้ยวก็ได้จากแม่มาเยอะจริงขั้นตอนแรกค่ะเราต้องปะแป้งก่อนนะคะเพื่อที่จะให้เอ่อไม่คันนะคะเวลาผมแบบโปรยปลายลงมาแบบเออไม่ได้จิกผิวหนังไม่ได้
อ่าได้ จริงดิ เอาดีๆนะ อ่า อืม
นิดนึงพี่นิดนึงนิดนึง
เฮ้ย มา
เฮ้ยนิดนึงนิดนึงเฮ้ยผมมันหลงลงหน้าไงไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่ดีต้องเท่ๆนิดนึงพี่
โอ้เปรี้ยวนี่อัดรายการต่อไหมเนี่ย โอ้
อะไรพี่
ก็ตัดก็ตัดนี่มาทาแป้งขาวหมดเลย
เดี๋ยวนะ เออว่าแต่ว่าอันนี้อะไรอะพี่ มามามา พี่พูดตรงนะบ้านเปรี้ยวเสริมสวยจริงๆ
อืม
เนี่ยอันนี้เขาเรียกว่า cotton bud
เอาจะตัดไหมเนี่ยจะตัดไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ cotton bud พี่
ออกปัตตาเลี่ยน
บัตเตอร์เลียน นะเดี๋ยวเดี๋ยว
เปรี้ยว มันออกจริงนะเนี่ยถ้าโดนปุ๊บนี่มันหายเลยนะ
เฮ้ยพี่
พี่ว่าพอแค่นี้ดีกว่า
มันมันไม่เจ็บ มันไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บจริงๆ
ไม่เจ็บแต่ว่าผมพี่เนี่ยจะไปเลยนะเปรี้ยว
ว้ายแต่เราไม่เอาก็ได้ เก็บเก็บ
โอเค
อืม อ่ะถือว่าเราเสร็จแล้วเสร็จขั้นตอนสุดท้ายนะคะตัดผมเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาปัดอ่า เอ่อไล่ผม
ก่อนอื่นไม่ต้องปัดอะไรผมปัดแก้มพี่ก่อนเพราะเอาแป้งออกก่อนดีไหม
ต่างๆ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปัดให้โอ้ยนี่นี่อ่ะถือว่าเสร็จแล้วพี่เนาะ
อืม
น่ารักเนี่ย พร้อมเล่นสงกรานต์ได้เลยเนี่ยเราเออน่ารักจังเลยอ่ะ
ครับ
แต่ที่สำคัญห้าสิบบาท
โอ้โหเปรี้ยว แป้งพี่ยังไม่หมดเลย
โอเคเจ้าเจ้าเจ้าไปกันไปกัน
ไป ไป พอแล้วพี่ไม่ได้เรือสักทีเปรี้ยว
เอาพอแล้วพอ
โอ้โหนี่อะไรก็ไม่รู้
โอ้ยแต่ได้บรรยากาศมากคิดถึงอดีตพี่แฟนฉันนะแฟน
ดูดิ เปื้อนหมดเลย
เออเช็ดให้เช็ดให้โอ้ยเช็ดเช็ดเช็ดโอ้ยนานๆทีจะได้จับ้แก้มหนุ่มหล่อโว้ยเนาะ
โอ
โอ้ย อิจฉาใช่ไหมล่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงอันนี้ทำกุนเชียงแบบต้นตำรับแท้เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่เลยครับผม
นี่คุณลุงทำมานานหรือยังคะ
ผมทำได้อายุสิบเอ็ด
สิบเอ็ดอุ้ยตอนนี้สิบสอง
ครับผม
ล้อเล่นค่ะคุณลุงหนูขอโทษ
ทำไง
ตอนโอ้ยนานนี่กี่ปีมาแล้วคะคุณลุงคะ
ผมเวลานี้อายุเจ็ดสิบเก้าอ่ะ
โอ้ สิบสองอายุเจ็ดสิบเก้าพี่ลบหน่อยดิบวกลบหน่อย
โอ้หกสิบเจ็ด
เท่าไหร่
หกสิบกว่าปี
หกสิบเจ็ดกว่าปีหกสิบแปดปีโอ้โห ต้นตำรับของแท้นะคะคุณผู้ชมทำมา
ผมแท้คืออากง
อากง
คุณปู่
โอ้นานมากเลยนะคุณลุง
คุณปู่เสร็จแล้วมาคุณพ่อคุณพ่อเสร็จแล้วก็มาผมมาพูดสืบทอดตอนนี้ผมสอนให้ลูกตัวแค่นี้ทำได้แล้วสี่ขวบทำแล้วนะ
อืม
โอ
อืม
ตอนเนี้ยที่อุ้มอยู่เนี่ย
้ หลายรุ่นมากเลยนะคะกว่าจะมาถึงนี้นะคะ
อะไรรุ่นห้ารุ่น
คุณผู้ชมคะไอโฟนยังอายนะคะนี่ต้องโทรมาจองเลยนะคะคุณผู้ชมเรียงโอ้โหแถวยาวเหยียดนี่ กุนเชียงหมูสูตรดั้งเดิมนะคะแปะเงินยายพรถ้าใครอยากจะซื้อนะคะไปเป็นของฝากหรือว่าไปทานเองนะคะเนี่ยเบอร์ศูนย์ สอง เจ็ด สาม เก้า สาม สอง ห้า แปดนี่โทรมาได้เลยนะคะมาสั่งอยากได้เท่าไหร่สั่งเลยอ่ารับรองความอร่อยนี่เห็นไหมไม่งั้นเขาขายไม่หมดหรอกโอ้ปะพี่ไปต่อไหม พี่
ครับ
หลังนี้พิเศษมากเลยดูแปลกตา บ้านหลังนี้คืออะไรหรอพี่ เข้าไปดูไหม
อ่ะได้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 สักหน่อยหนึ่ง
ไปเข้าเข้าไปเลยพี่
ครับเชิญครับเชิญ
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่พี่ชื่ออะไรคะ
ผมนะฮะสวัสดีครับทางผู้ชมนะฮะผมนายสมศักดิ์พัฒนาองค์กร
อ๋อค่ะ
เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์และดูแลอยู่ที่ตลาดของสดร้อยปี
อ๋อเหรอคะโอ้
ตรงนี้คือว่าเราเรียกบ้านเลขที่สาม
บ้านเลขที่สาม
คือบ้านของท่านนะฮะมาตลาดของสดร้อยปีต้องรู้จักท่านแรกนะฮะท่านแรกก็ท่านเสียบรรจงอัศวานิช
อืม
นะท่านคุณนายจรุงอัศวานิช
ค่ะ
อดีตท่านเป็นเจ้าของตลาดของสดร้อยปีที่นี่เมื่อครั้งท่านมีชีวิตอยู่ท่านอยู่ที่บ้านหลังนี้
อ๋อ อ๋อเหรอคะแล้วบ้านหลังนี้เก็บเก็บไว้
อืม
ตอนนี้
เป็นทำอะไรคะ
เราปิดมาสามสิบกว่าปีแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้เราเป็นแหล่งท่องเที่ยวเราเลยเปิดขึ้นมาเอาของ
อ๋อ
โบราณต่างๆที่เรายังได้อนุรักษ์ไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ชม
เป็นพิพิธภัณฑ์ว่างั้นใช่ไหมคะ
มาเก็บไว้นี่ฮะ วันเสาร์อาทิตย์นักท่องเที่ยวจะเข้ามาชมกันมากมาย
อืมถ่ายรูป
ต้องมีโมเดลของตลาดด้วย
โอ้โอเค
ของนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
โอ้ใหญ่มากเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดู ได้ค่ะได้ค่ะ
จอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังมอบไว้ให้กับ
โอ
ตลาด้ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ชมเป็นโมเดล
ว้าวเจอแล้วเปรี้ยว
อ๋อครับ
เนี่ยครับเรือที่พี่เคยบอกไว้ตะกี้
เฮ้ย นี่คือเรือสังกะสีเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันเป็นเป็นตัวเรือเป็นพลาสติกแทน
มันคือพลาสติกอะพี่ อ๋อวิธีวิอะไรนะวิธีการวิ่งอะไรเหมือนกันใช้เทียนเหมือนกันเหรอ
เหมือนกันใช้แทนกันได้น่าจะนะเดี๋ยวต้องถามเจ้าของร้านพี่ครับ
น้องพี่คะ พี่ครับ
อ่าอันนี้มันผมไม่แน่ใจวิธีการเล่นมันเหมือนกับที่ผมเคยเล่นหรือเปล่ามันต้องใส่น้ำเข้าตรงรูนี้ใช่ไหมครับ
ยังไงนะคะ อืม
ตรงท่อไอเสียนี้ แล้วก็ยังไงต่อครับ
มันจะแล่นยังไงอะคะ
คุณก็หั่นเทียนอะไรในใต้ก็ได้ใส่กระบะอันนี้ไว้ใต้นี้ไงไว้น้ำหยดมันก็ดังป๊อกป๊อกป๊อก
อ๋อ
แล้วมันก็แล่นได้เลยใช่ไหมคะอ๋อเข้าใจ
อ่าแล้วก็เล่นได้
อืม
เอาไหมพี่
แล้วแบบมีแบบมีแบบสังกะสีไหมครับ ไม่มีเหรอครับ
สังกะสีถ้าระบบตรงนี้เสียก็เหมือนกันแหละถ้าตรงนี้เสียเท่านั้นเองเล่นเป็นแค่โครงนั่นเอง
อ๋อ พี่ว่าอันนี้
สามร้อยอ่ะ
โอ้โหแพงสังกะสีสามร้อย
โอ้ แต่อันนี้สี่สิบห้าบาทค่ะคุณผู้ชม
นี่ถูกกว่าสิบเท่าเลย
เฮ้ยเอาอันนี้พี่เอาไม่ชอบของถูกเลย
อ่า
เอาเลย
อ่าพี่เอาสีเหลืองแล้วกัน
คุณผู้ชมคะ iPhone back to the basic ค่ะ iPhone ก็ได้แรงบันดาลใจจากเกมนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเคยเคยเล่นไหมเคยเล่นไหม
อ๋อพี่บ้านนอกครับพี่ซอกกราวพี่มีแต่บีบี
สกราวว้ายแต่เราเราไม่ได้อ่ะเล่นยังไงอะเนี่ย อ๋อ นี่ตามเส้นเลยพี่
มันคือจุดประสงค์คือให้ทำอะไรเรียน
นี่ไงให้ไปจุดถึงจุดหมายให้ได้นี่ไง โดยไม่โดยห้ามไอ้ลูกเนี่ย
อ๋อห้ามหล่นโหยาก
มันหล่นยากยากนะทดสอบความสามารถนะ ตอนเด็กๆชอบเล่น
ยากมาก
พี่ก็อยากจะเห็นเรือของพี่ซะแล้วแหละ
ครับ
เออเอ้ยโอ๊ย
อ้าวเป็นไร
หิว
อ้าวน้องเปรี้ยวเรื่องมากอีก
หิว โอ้ยพี่ทีพี่ทีว่าน้องก็น้องหิวอ่ะพี่ทีไม่หิวไงอ่ะ
เดี๋ยวก็โน่นเดี๋ยวก็นี่ ตอนพี่ก็หิว
นั่นไงอืมงั้นเรา
พี่ติตินไม่อยู่
เราไปหาของกินกันดีกว่าพี่เมื่อกี้เดินผ่านมาอู้น่าโดนมากแต่ละอย่าง
ครับ พี่มีห้าบาทนะ
โอ้ยเจ็บปวดตรงนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาของกินกันดีกว่าค่ะไป
สวัสดีครับผมชื่อ T AF หก ผมมาอัดรายการ เดี๋ยวก่อนนะครับเช็ดน้ำลายให้อาแปก
เต็มเลย
เต็มเลย